วันนี้วันนี้มาเป็นนักร้องครับ ไม่ได้มาเป็นคุณครูครับ
อยาก
เป็นคุณครูตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสครับ วันศุกร์มาเป็นนักร้องครับ หมูฟอร์ดสุกหรือยัง ยังครับยัง ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับกำลังสั่งครับพี่
ไส้ย่างหรือเปล่า
มาสอนหน่อยต้องทดลอง
หรือเพดานย่าง
อะไรนะ
เพดานย่างหรือไส้ย่าง
พอจะมีโอกาสไหม
ไม่เอาเพดาน
ไม่เอาเพดานใช่ไหม
ให้เรากลับมารักกัน ไปไหนครับมาออดิชั่นน้อง พี่จะพี่จะไปเป็นดาราแล้ว <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนอตโตมัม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 กู๊ดบอย หน้าใสแท้ไฟพี่ ถ้าถ้าสมมติว่าปิดไฟมันก็
วันอันนี้มันต้องโอนก่อนอะไปซุปเปอร์
อุ้ยไอ้นิวอันนี้มันไฟของอะไรวะ
อืม
ไฟของคอนโดอะไร
ไฟโคตรสวยเลย เนาะ
ใช่ไฟ
มันให้มันมันมันให้โอนก่อนเพราะว่าเก็บไปทางมันครับ
สวัสดีแม่รูนีด้วยครับ
อ๋อใช่
หมายถึงหมูแดดเดียว อ๋อโอเคครับ กดได้เลย กดได้เลยสามารถกดได้เลยนะครับ
ที่ล้างหมูแต่เดียวกินดิ
เออลืมเอามาฝากว่ะ sorry นิว
อันนี้ครับ ประมาณละ
โอ้ย
เราตำส้มตำอย่างเดียว
ปวดหัวเว้ย ไปนั่งไลฟ์
เรียกมันไม่ตอบเลย
โอ้ย ไปนั่งไลฟ์ดีๆดีกว่า
นมข้นอยู่เหลือป่ะไม่หมดละ
โอ้ย
หมดแล้ว
เหมือนจะ ง่วงเลยอะ
นี่มาตอนไหน
ไม่รู้อะ
โอ้ย
มันตอบเธอปะล่ะ
อูพอนั่งพอพอลุกปุ๊บปวดหัวเลยอะ ครับเซเลบ โอ้ย
อืมพริกพริกที่หมดเลย
ยัง
เจอกันวันจันทร์น้อง อย่าลืมผมก็พอโอ้ยน็อตแหละน็อตโตะแหละอย่าลืม
ก็เพิ่งซื้อมาก็เพิ่ง
แล้วเขาใช้ถุงไหนถุงเก่า
พี่นะ น็อตโตะอย่าลืมพี่นะ
เออดีละ
ถ้าได้เป็นนักบอลแล้วอย่าลืมอย่าลืมกันนะ เที่ยวไหนครับ ไม่ได้มาเที่ยวครับ วันนี้มาทำงาน
แต่ชาร์จเติมในกระเป๋า
อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับ อยู่กทมครับ เนี่ย ไฟมันไม่สวยเท่าเมื่อกี้อ่ะ มันต้องอยู่หลังไฟ
นั่นไงไฟโคมไฟข้างๆ
โอ้ย ปวดท้องด้วย ปวดท้องปวดหัวไปหมดเลยตอนเนี้ย
ใช้โคมไฟข้างๆดิ
มากรุงเทพใช่ มา มาทำธุระ พรุ่งนี้มีงานด้วย ไปดูเป้า บี เค เค Bravo ไปเป็นนายแบบกันเป้าพรุ่งนี้ หนาวติลา แม่ครับ เราต้องใส่เสื้อตัวใหญ่ๆครับแม่แดง เพราะว่าหนึ่งเลยเขาเราเป็นคนตัวน้อย เราเป็นคนตัวน้อยครับ เราต้องใส่เสื้อที่มันดูตัวใหญ่ครับ เว้าเขมรให้ฟังแน่ จะเอ่อเธอสเดยบา ฮบบายเฮอละโอ้ย โต หล่อมากค่ะพี่ฟอร์ดพรุ่งนี้บวชให้จะทันไหมคะ <laughs> อ๋อบวชสิบวชให้สิจะจะได้บุญปวดหัววะ <laughs> ปวดหัววะถ้าแบบมีคนนวดแบบมานวดหัวให้ก็ดีนะแปลไม่ออกเหมือนกันครับพี่คำเมื่อกี้ฟอร์ดก็แปลไม่ออกรักพี่ฟอร์ดค่ะขอบคุณมากครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยฝากเป็นแบบ เอฟ ซี ตัวน้อยตัวตัวเยอะให้ผมหน่อยนะถ้าถ้าฝากแม่แดงกอดเผื่อแล้วจ้า <laughs> ทำไมไม่มาเองอ่ะน้อยใจแล้วนะหลอกบักคับสเบิร์มจะนับเม่นรวยบองเม่นรวยร้องแก้วทาล่องรวยพี่เนยฟังออกไหม
ไม่ออก
จริงเหรอ
พี่เป็นลาว
ทำแล้ว
อ๋อเออว่ะเออบ่ใหญ่เอ้ยตัวนี้ซับมันแจ้งเลย
โอ้ยอวยอีกแล้ว
น้อง เยอะอยู่สวัสดีครับน้องฟอร์ดแล้วมาวันอาทิตย์มามาตอนไหนอ่ะ
เช้าครับเช้าตั้งแต่หกโมง
อ๋อ เขามาเขาพามาหมดเลยปะ
ใช่ใช่
โอ้ดี
น่าจะบางคนอยู่
เออสุดยอดน่าจะน่าจะแชมป์มาแล้วแหละ
แชมป์แชมป์
ระดับนี้ระดับนี้ต้องแชมป์แล้ว
เอาครูบอก ครูบอกครูอะฉีดนะ
<laughs>
ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่ได้ครูเหรอ
ลืมว่ะลืมแล้วอะไรนะนิว
เรียกอะไรเรียกครู
เรียกครู
อย่าเรียกผมครู
เอาผมเรียกพี่ไม่คือดิ
สภาพมันมันจะพอเป็นครูได้ป่ะ
ถ้าผม
เรียกเพื่อน
เนาะ
ใช่ที่แข่งชนะวันนี้ป่ะใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่น้องน้องนอตโตะน้องเขาชื่อนอตโตะครับนอตโตะมัมมัม
ครับเลยครับฝากไปติดตามเลยครับ
เอาไปติดตามน้องด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมไปติดตามน้องนะน้องเตะบอลเก่งมากจริงๆ
ไปติดตามติดตามพี่ฟอร์ดครับจะไปออกโหนกระแส
อยู่ตั้งแต่ <laughs> อย่าเลยอย่าเลยไปออกโหนกระแสเดี๋ยวเราจะแบบคู่นี้มันมากคู่ไหนครับคุณกุ๊กติดตามนะครับขอบขอบคุณมากครับฝาก
ครับ
ฝากติดตามด้วยครับน้องอนาคตไกลเลยมานอนกับนิวเหรอคะใช่ครับไปนอนกับนิวครับตอนแรกจะไปนอนกับพี่หวานนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันดึกแล้วครับก็เลยไม่อยากไปรบกวนแกน่าจะอยู่กับนิวน่าจะสบายใจกว่าอยู่กับพี่หวานเดี๋ยวพี่หวานนอนเร็วอ่ะ
นี่หนีไปกรุงเทพเฉยเลยอ่ะ
อืมนั่นแหละมาทำธุระเนี่ยรอลุ้นเนี่ยจะได้เป็นดาราไหมเนี่ย
โอ้ได้เป็นอยู่แล้วหล่อขนาดนี้
โอ้ใครจะสู้คุณน็อตได้เนี่ย
โอ้โห
มาตก เด็กๆไปแข่ง
พรุ่งนี้
งานงิ้ว มีอะไรถามได้เลยครับมีอะไรถามน้องได้เลยนะครับอยากรู้อะไรเกี่ยวกับตัวน้องน็อตโตะนะครับถามได้เลยครับน้องเขาเป็น เด็กในแคมป์มาครับนะครับ
ระยอง
นอนเร็วๆเด้อที่บรอเมื่ออื่นโอเคครับแม่เตรียมเลยถ้าไม่มีแบบพวงมาลัยดอกไม้ไม่ฟอร์ดพรุ่งนี้ฟอร์ดจะน้อยใจแล้วนะ
อ๋อไม่
น่ารักจริงๆ เดินทางจากลาดใช่ครับตรงลาดพร้าวรถติดมากฟอร์ดโอ้ยหัวจะปวด แล้วแบบคนขับขับรถโคตรซิ่งอ่ะ อยู่น้ำไผ่น็อตอยู่น้ำไผ่เนี่ย
อยู่กับน้องครับ
เอาเหรอ
นี่ครับเปิดเปิดประมูลตัวนี้
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้อ่ะจะเอาปะ
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
ไผ่อะไรอ่ะลองลองเปิดดูมีคนมีคนเอฟนะ
พูดเล่นพูดเล่น ไม่เอาผมพูดเล่น
<laughs> ตัวนี้สองพันได้อ่ะเบอร์สี่สี่อ่ะ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
จะ จะเอาตัวไหนจะเอาตัวไหนเอาออกมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะขายให้ <laughs> แต่ออกไปส่งเองนะ
มีเยอะมีเยอะ
ฝากขายได้ฝากขายได้แต่ขอเปอร์เซ็นต์ห้าสิบห้าสิบ
ได้ได้
สวัสดีพี่จ้อด้วยนะครับผม พี่จ้อคนดังเขาก็เข้ามาดูด้วยนะเนี่ย พี่จ้อเขารวยมากเลยนะนอตโตเขาแบบมีเป็นคนดังด้วย เปย์เก่งด้วยอยากเห็นพี่เหนือน็อต
ไม่ผมอยู่คนละที่กับพี่เหนือครับ
อ๋อ
เขาอยู่อีกแคมป์นึงผมอยู่บุรีรัมย์
อ๋อเขามา กรุงเทพใช่ปะ
ใช่ใช่
อุ้ยขอบคุณครับ คุณยุทธครับผม ไหนอยากดูข้างๆอ่ะ มีใครอยู่บ้าง
เออโลกดีโลกดี โลกอะไรไม่โลก
เอาพี่โยธินก็มาขอบคุณมากขอบคุณครับพี่
นี่ครับเดี๋ยวพี่ฟอร์ดจะไปออกโหนกระแสครับทุกคน
มีคนบอกว่าอยากเห็นพี่พีม
ติดตามครับ พี่ทีม ไม่อยู่เหรอไม่อยู่ไปแล้ว
<laughs> อยากเห็นพี่พีมเหรอ
ไปแล้ว
อยู่ อยู่ก็มี ทุกคนจริงๆฟอร์ก็เป็นแบบเด็กเก่าอะคาเดมี่นะ
<laughs> ไม่เอาไม่พูดดีกว่า
จริงๆฟอร์เล่นกากไงฟอร์ก็เลยแบบต้องแบบมาสอบเป็นครู
นี่ไปงานอะไร ไปงานอะไรครับไปงานอะไรครับ
พรุ่งนี้ไป บี เค เค Bravo ครับพี่ไปเดินแบบครับ เดี๋ยวเจอกันได้นะไปซื้อบัตรได้เลยครับ
โอ้โหเดินแบบถอดเสื้อมะเนี่ย
ฮะ
เดินแบบถอดเสื้อมะเนี่ย
เปล่าไม่ได้ถอด หุ่นไม่ดีถอดไม่ได้หรอก
ไม่ใช่หรอก
ครับแม่แมว
เดี๋ยวก่อนนะคุณดูของ
ส่งของขวัญให้น้องหน่อยพี่ส่งของขวัญให้น้องน็อตหน่อยครับ
ส่งไม่ได้ส่งไม่ได้ผมไม่ได้ไลฟ์แบบว่า
จริงเหรอ เออมันส่งได้อยู่นะ นี่ไง กินข้าวยังลูกยังครับยัง ตอนนี้ได้ละ นี่จะมาเติมเงินส่งของขวัญให้ <laughs> อยากเห็น น็อตโต เดินแบบค่ะ <laughs> น็อตโตจะให้หน่อยสิ
อ่า ไหนจะไปออกของกระแสไหนครับผมรออยู่
ไม่ได้ไปพรุ่งนี้ไปทำงานอีกที่หนึ่ง
แท็กแท็กแท็กพี่หนุ่มต้องแท็กพี่หนุ่มมา
อย่าไปเลย เดี๋ยวเราจะไม่ได้เกิด
อ่าเห็นไหม
ห้างไหนคะฟอร์ดอยู่ บี เค เค ครับผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่แถวแถวแถวไหนนะนิว อยู่แถวแถวไหนนะ บี เค เค อ่ะ ไม่ไม่ฝัน
เดี๋ยวผมจะไปแล้ว
อะไรนะ
เดี๋ยวผมไปแล้วครับไปนอนแล้ว
อ่าเดี๋ยวพี่ก็จะไปแล้วเหมือนกันจะไปกินข้าวก่อน
ครับไปเจอกันครับบ๊ายบาย
โอเคไว้เจอกันว่าหลังว่าหลังถ้าไลฟ์มาเดี๋ยวเชิญมานะเดี๋ยวจะไปไปแข่งด้วย
ได้ครับได้ครับ
โอเคโอเค
ก็เจอสีไม่มี
see you เจอกัน
ครับ นี่ครับ สีขาวขาว